ทริปวันนี้นะครับ เราจะไปแอวป่าบะหินเหมือนเดิมช่างเอพร้อม
พร้อมครับ พร้อมครึ่งไม่พร้อม
ป๋าเดชพร้อมพร้อมครึ่งไม่พร้อมครึ่งวันนี้ นะครับป๋าอาลีพร้อมครับวันนี้บอกว่า
จะ จัดการครูโอครับวันเนี้ย ชอบชวนผมดีนักเดี๋ยวก็รู้
<laughs> อ่า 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 วันนี้ หกคันครับ ครูอูหายประชุม อ้าวล้มไปแล้วครับ <laughs> ยังไม่ทันไรล้มไปแล้วครับ สาธิตน้ำมันน้ำมันหัวครับ อ้าวโดดครับโดดโดด โอ้โดดครับไม่ล้มครับเป็นไงครับท่านประธาน สบายมาก เป็นไงครับ เยี่ยม โอ้ท่านประธานทอดหมวกฟาวเด้อ
ฮะ
ฟาว
กติกาไม่ฮะ เดี๋ยวอย่าหันหน้าว่าไม่ได้มา
<laughs> วันนี้ท่านประธานมานะครับ อีกสองคันสามคันกำลังตาม เลย ท่านประธานอารี อารีดัง ไป โอ้สบายมากครับ
นี่โอมาแล้ว แล้ว เออนอนพุ่นแล้วครับ เออ มาครึ่งวันแล้วเพิ่งจะได้ สบายมากครับขณะนี้เอา คนดูกันนะครับ ต้องมีทริปนี้ครับนี่ดูจากมุม นี่แค่นี้ก็อย่างนี้ครับ อำเภอ ดูแกงอย่างเอาอย่างไรครับล้ม โอ้โหเอาปีกลงมาคืน <laughs> อย่าไปปีกกันเนอะเมื่อเมื่อบ้านเด้อ
ท่านประธาน บอกว่าวันนี้เยี่ยมมากสำหรับผมก็คิดว่าท่านประธานเยี่ยมเช่นกันนะครับ
กี่คะแนนครับตอนนี้เท่ไม่ทางครับหนึ่งในสาม
ตอนนี้ให้แปดครับเพราะใจยังครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ
จะสู้บอลหรือเปล่ามาแล้วครับเอ็กอาร์ครับออกมาทางนี้ครับ
อ่า
ไม่เป็นไร ให้อภัย
เมื่อกี้เราขึ้นลายนี้นะครับขึ้นตรงไป อ่าแล้วก็ไปพักครับเพราะเหนื่อย <laughs> วันนี้ตอนนี้มีอยู่ กี่คันครับหกคันนะครับ เดี๋ยวจะตามมาอีกหนึ่งคัน ท่านประธานบอกว่ารอบหน้าจะเอา เค ที เอ็ม มานะครับ อ่าช่างเอเชิญเท่าเท่าหัวใจเพชรนะครับป่านนี้ครับ ท่านประธานไปลายไหนครับ ท่านประธานเราไปแล้วครับ โอ้โห ล้มไหมไม่ล้มครับ ไปแล้ว ช่างเอขำแล้ว วันนี้ พาท่านประธานมาเชือดนะครับแต่ยังเชือดไม่สำเร็จนะครับ ท่านประธานยังผ่านมาได้ทุกจุดนะครับโอ้โห ใจเย็นๆนะครับระวังล้อหลังตกนะครับ เราจะตามไปดูนะครับ เมื่อกี้ถ่ายตอนท่านประธานย้ายหัวไม่ทันครับ ผิดพลาดทางเทคนิค มา มาที่นี่ผมบอกแล้วได้คุยครับได้คุย ถ้าผ่านมาได้ได้คุยครับมาที่นี่ครับ เดี๋ยวรอกันครับรอกันรอกันหูไว้แน่มาพี่ โอ้โอเคครับ มาแล้วครับท่านประธาน โอ้โห ยกล้อสวยงามมากเบรกโอ้โห สุดยอดครับ เป็นการเป็นการโชว์ทักษะว่ายกล้อแต่ไม่ล้มไม่หงายนะครับ
ลงต้องลงไปใหม่ครับ
เออไอ้ไอ้เลี้ยวหัวไปขวาเลยครับ เอาหัวไปขวาไปเลย ไปไปหาคู่หูเลยครับ เอียงเอียงรถไปทางขวาหัวไปขวาเลยครับ ท่านประธานนอนไปอีกแล้ว พักที่เดิมครับ พักที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> อยากพูดอะไรบ้างครับท่านประธาน เอาเอาคนเฒ่ามาข้ามครับ นั่นแหละ รอบหน้าจะมาอีกไหมครับ <laughs> สบายนะครับ โอ้ ตอนนี้ใกล้ถึงเป้าหมายนะครับ อีก อีกหนึ่งร้อยเมตรครับเราจะถึงเส้นชัย
ว่ามาโหดอย่าชวนอ่ะผมให้ชวนมาที่นี่ครับ
อ่า
ผมขึ้นได้ อ่าทีมบัตตี้ไรเดอร์ก็ขึ้นได้นะครับ
ถ้ามาหลายนี่สุดวันนะเนาะ
หลายสุด
เพราะมันต้องรอกัน โอเคครับขอเชิญพี่พี่น้องๆมาเที่ยวนะครับ ไม่โหดไม่ชวนครับ รอหันก่อนรอหันก่อนไอเด็ด ไอไอเด็ดไอเด็ดควบครับ ไอเด็ด ไอเด็ดต้องควบเดี๋ยวเดี๋ยวล้อหลังจะไหลครับ ควบแล้วก็เอาเอาตีนย่ำเบรกหลังไว้ ไปไปไอเอไปสอนผิดวิธีครับไปสอนก่อน จับจับจังหวะสอนเดี๋ยวก่อนครับ
ชิวๆครับ
ไปชิวๆกลับบ้านมาได้ทุกคันครับมาได้ทุกคนครับ
ชิว
ท่านประธานว่าไงนะครับ
ได้เลยครับจุดนี้สูงสุดแล้วครับเห็นอำเภอปายครับ
ท่านประธานเพราะอะไรถึงมาได้ครับ
โอ้อยู่ที่ใจครับ
อยู่ที่ใจ
ถ้าใจมาถึงคนก็ถึงครับ
โอเคครับนี่นะครับ จุดชมวิวของเรานะครับ ป๋าเดชก็มาครับนี่ครับวันนี้ผ่านครับ
แต่ทุลักทุเลหน่อย
ทุลักทุเลนะ เดอะโพครับเดอะโพเหมือนเดิมครับ เจ้าเก่า เค เอส อาร์ นะครับถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ครูอูนะครับวันนี้หลังจากเลิกประชุมเสร็จก็รีบมานะครับ วันอาทิตย์วันพักผ่อนของพวกเราครับก็ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ ไม่ไปที่ไหนครับที่เดิมครับ เราก็จะหาเส้นทางแถวนี้เรื่อยๆนะครับครับ สวัสดีครับ